สองจะออก
สูงๆมันสิออกอ้วนๆจ้าอ้วนๆในการดูแลก็สำคัญแต่ว่าโรงงานนี่เขาชอบเป็นหาเก่าหลายกว่า
อ้วนๆอย่างสี่เนาะ ครับแต่ว่าพวกลักษณะเม็ดเนี่ยมันกับบ่ได้ต่างกันแม่นบ่
คือกันคือกันหวานแซ่บคือกัน
ครับ
คิดว่าน้ำความงามมันนี่นะอาจจะได้อยู่ดอกไร่ละ3
ครับ
ตัน
ไร่ละ3 ตัน
จ้ะ
2 ไร่กับ 6 ตัน
6 ตัน จ้ะตีไว้
อันนี้ได้คิดว่าได้แน่นอน
คิดว่าน่าสิได้ <laughs> ถ้าปกติเฮ็ดน้ำบ้านเฮาก็บ่เคยต่ำกว่า2 ตันนะ2 ตัน 5จังซี่
อื
แต่ว่าความงามก็คือว่าซ้ำซุมื้อนี่นะ
ม ครับ
รอบนี้รู้สึกว่าจะได้ก็ได้3 ตันขี่คุยเอาไว้จักหน่อยแหน่
อ่า <laughs> อ่า สวัสดีครับพบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีปวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักข้าวโพดหวาน ซึ่งเป็นข้าวโพดหวานที่กำลังได้รับความนิยมในท้องตลาด ตอนนี้กำลังออกลูกดกและกำลังได้เก็บผลผลิตครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขามีวิธีการปลูกอย่างไรแตกต่างจากการปลูกข้าวโพดพันธุ์ชนิดอื่นๆหรือเปล่ารวมทั้งตอนนี้ราคาเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสวนพร้อมๆกันเลยครับ ครับสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
อ๋อ ซื้อหยังครับดิ
อันซื้อยายแมว
อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านสมบัติพัฒนา
สมบัติพัฒนาอ๋อ
จ้า
อันนี้ปลูกอีหยังครับ
ข้าวโพดหวานค่ะข้าวโพดหวานเนี่ยพัน 72
ข้าวโพดหวาน 1,072
จ้าจ้าจ้า
อ๋อ ครับข้าวโพดหวานเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์แม่นบ่ครับ
ก็ที่เขาฮิตอยู่ก็มีหาเก้า หาเก้าก็ 72สองอย่างนี่แหละที่เขาฮิตปลูกจ้ามันเป็นไฮบริด
อืม ครับ อ๋อนี่เป็น 1,072 เราแล้วมันต่างกันบ่ครับ
ก็บ่ต่างปานใดเด้ล่ะแล้วแต่ผู้มัก
อืมครับ
จ้าคนส่วนมากอันพัน 72นี่มันสิเป็นทรงอ้วน อ้วนสันตลาดอันนี้เขาขายนอกแต่ว่าคันหาเก่านี่เขาสิส่วนมากเขาปลูกเขาโรงงานอย่าโรงงานเขาชอบหาเก่า
อืม ครับ
อันนี้ข้างนอกเขาปลูกขายเองก็72ส่วนมากตลาดเขามัก
อ๋อไอ้72นี่เขาปลูกขายเองบ่ครับ
จ้าจ้าจ้าส่วนมากแต่หาเก่าเขาก็เอา
อืม ครับ
หาเก่าเขาก็เอาแต่ว่า มันสิทรงมันคนละทรงนะ
อืม
แต่คนส่วนแต่ส่วนมากตลาดเขามัก72ตอนนี้
อืมทรง72จะออก
ทรงสูงมันสิออกอ้วนๆจ้าอ้วนๆแต่การดูแลก็สำคัญแต่ว่าโรงงานนี่เขาชอบเป็นหาเก่าหลายกว่า
อ้วนๆอย่างสี่เนาะอืม ครับ แต่ว่าพวกลักษณะเม็ดเนี่ยมันกับบ่ได้ต่างกันแม่นบ่
คือกันคือกันหวานแซ่บคือกัน
ครับ
แต่ว่าคนก็สิมักตัวนี้หลายกว่าตลาดสิกวงกว่านะตัวนี้72นี่
ข้าวโพดหวานเนี่ย ปกติมันจะใช้เวลาปลูกหลายกว่าพวกข้าวโพดอย่างอื่นแม่นบ่ครับ
หลายกว่าหลายกว่า
อ๋อมันใช้เวลาประมาณจักมื้อครับ
คันหน้าฮ้อนก็ย่างดนก็70มื้อหน้าฮ้อนเด้
อืม
คันหน้าฮ้อนคันงามๆแน่ก็68มื้อก็ได้หัก
อ๋ออันนี้เขาปลูกได้จักมื้อแล้วนี่
อันนี้มัน80มื้อแล้วมันทันได้แก่อยู่
อ๋อมันเหมาะ
อีกอาทิตย์หนึ่งสิได้หักบ่มันสิ เคยปลูกคันหนาวจัดๆเป็น100มื้อก็มี
อ๋อมันเป็นหน้าหนามมันเลยออกยาก
ใช่ใช่ใช่กะว่าถือเลยหน้าหนาวนี่กะว่าถือ
อืมครับ
แล้วแต่มันสิแก่
<laughs>
ก็ว่าเกาอันนี้กะเอา90มื้อ
ครับ
น่าสิบ่ฮอด100มื้อดอกแต่บางปีเป็นฮอด100มื้อก็มี
อ๋อมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเนาะ
หน้าหนาว ใช่ใช่ใช่อยู่นำสภาพอากาศ
ถ้าอากาศร้อนมันจะ
แก่เร็วจ้าแก่เร็ว
เร็วอ๋อแก่เร็วอืม
ขนาดฮ้อนนี่แก่เร็ว60กว่ามื้อนี่ได้หักเลย
ครับ
65มื้อก็ยังได้หักแต่นี่80มื้อเลยยังบ่ทันได้นี่เลย
<laughs>
<laughs>
อันนี้เขาปลูกจากไรครับนี่
รถบ่ออก 2 ไร่2 ไร่จ้า
ปลูกสองไร่เนาะ อืม การปลูก ข้าวโพดหวานกับทั่วไปมันต่างกันบ่ครับ
บ่ต่าง
อืม
ปลูกแอ้ก็จังซี่ ยาก็ใส่ตัวเดียวกันโพดร้านก็ตัวเดียวกัน
ครับ
บ่มีหยังแตกต่าง
อืม
ง่ายๆปลูกง่ายๆบ่ได้ยากหยัง
อ่าแล้ว
แต่ว่าถ้าเฮาอยากได้ฝักใหญ่เนี่ยเฮาก็ใส่ปุ๋ยกว่าแอ้แค่นั้นล่ะ
อ๋อเขาเลี้ยงปุ๋ย
เฮาเร่งปุ๋ยเอาเร่งปุ๋ยเอาแค่นั้นล่ะ
เลี้ยงปุ๋ยบำรุงพวกผลแม่นบ่อืม
ใช่ ใส่ให้ต้นมันใหญ่ใส่ให้ฝักมันใหญ่จังซี่นะแต่พวกแอ้เฮาปลูกบ่ได้เฮ็ดหยังไง
อืม ครับ
ก็แค่เฮาหักฝักอ่อนซื่อๆเนาะอันนี้เฮาก็เร่งเอาฝักมันเฮาใส่ปุ๋ยหนักกว่า
อืม
ข้าวโพดธรรมดาอยู่
ครับ
จ้า
ปุ๋ยนี่ส่วนมากเขาใส่สูตรอีหยัง
ก็ตามสูตรเด้ยูเรียแล้วก็15นั่นล่ะ
อืมหนึ่ง
จ้า ก็บ่ได้ใส่นี่หรอกแต่เฮาใส่หนักแน่คันว่าน้ำลงแป้งนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
อ่า แน่นบ่
งามคักน้ำลงแป้งนี่อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยพอเม็ดเลย
อืม <laughs> อ่า
เขางามเลยเขามีปุ๋ยมาน้ำเขาอยู่แล้ว
ครับ
งาม แต่ขันหวานเฮาต้องใส่ขี้ไก่ให้งาม
อ่า ครับทีนี้เขามีวิธีเตรียมแปลงจังไดครับ
คือการไถตีธรรมดาไถตีแล้วก็ปลูกใช่
เริ่มแรกเลย ไถตี วางสายน้ำหยด
ทั้งสายน้ำหยด
ห่างอันนี้บางห่างบ่ครับเนี่ย
120
บางสายน้ำหยด120
จ้า
จุดของสายน้ำหยดนี่เนาะ
เนี่ย120
ทีเนี้ยการปลูกเขาปลูกคู่บ่ครับ
ปลูกคู่
ปลูกสองข้างนี่เห็นบ่
ปลูกคู่ใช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 ่
สองข้างอันนี้เขาใส่รถ
ทาง
เข็นมันบ่
อยู่รถเข็นเอา
เอาอยู่รถเข็นเนาะ
จ้า
ลักษณะความห่างของต้นเขาเนี่ยจะ ฮอด
อันนี้
20เซนบ่นี่
25 25
อ๋อความห่างเขา 25
ตัวนี้เขาปลูก 25จ้า
ปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขา เฮาให้น้ำมันจังได
ก็เปิดธรรมดานี่ล่ะ
เปิดทุกมื้อบ่ครับ
มือเว้นมือมือเว้นมือ
อืม
ปลูกมือเว้นมือ
คือปกติข้าวโพดเขาสิมักน้ำบ่ ข้าวโพดหวาน
เอ๊ ก็บ่ฮู้มันมักบ่เนาะก็เคยเปิดแต่จังซี่นะ
อ๋อเปิดมือเป็นมืออืม
มือหนึงเขาก็เว้นมือหนึงจังซี่นะ
ครับ
เปิดมือเว้นมือส่ำนี้ล่ะ ก็บ่ฮู้ว่าเขามักบ่
คือโดยทั่วไปปกติเขาหยอดเมล็ดไปจึงมือมันงอก มันขึ้นเป็นต้นแค่3
3มื้อ
มื้อเดียวบ่ครับอืม
3มื้อ คันย่างโดนก็4คืนไปเอา3คืน4คืน
3-4 คืนก็งอกแล้ว
จ้ากำนันก็งอกแล้ว
อ่า
จ้าก็เดิน
พองอกปุ๊บเนี่ยเฮาให้ปุ๋ยเลยบ่ครับหรือจังใด
บ
มัน่ ต้องเว้นช่วงจักมื้อ
ประมาณสัก ครึ่งเดือน ใส่ปุ๋ยรอบแรก
อื
ครึ่งเดือน15มื้อ
มครับ
ใส่ปุ๋ยรอบแรก
ปุ๋ยนี่เฮาหยอดบ่ครับหรือว่าเฮาให้ทางน้ำ
หยอดเอาหยอดเอา
หยอดเป็น
กันจังข่อยนะกันจังข่อยหยอดแต่บางคนเขาก็เปิดน้ำเอา
อืม เฮาก็หยอดตาม
นั่นแหละยางห้อยไปน้ำแถวเลยจ้ะ
ของ เฮาให้บ่อยบ่ช่วง
บ่
การให้ปุ๋ย
ให้3รอบคือได้หัก
อืม
จาก15มื้อแล้วก็พุ่น45มื้อ
ครับ
อีกเทื่อนึงแล้วก็
อืม
กะว่าไก่สิได้กะว่าข้าวโพด ออกดอกไป
ครับ
ออกดอกก็ใส่อีกรอบนึงเร่งผักมันเทื่อนึง3เทื่อก็ได้หัก
อ่า ครับแล้วช่วงระหว่างที่ มันใหญ่เนี่ยครับ มัน มีหนอนมีโรคมีหยังบ่
มีช่วงเช้าปลูกเขาก็ฉีดยาหนอนธรรมดา
อ๋อ
มีหนอนเขาก็ฉีดหนอน
อืม
แต่มันหนอนมันก็ลงตั้งแต่น้อยพุ่นละเขาก็ฉีดมาเรื่อยๆนะ
ครับ อืม
อาทิตย์ละเทื่อหรือ10มื้อเทื่อนึงสิเขาก็ฉีดอยู่เรื่อยๆ
อืมอ๋อครับ
ตอนว่าฉีดมันเจาะยอดเด้
อ๋อแต่ว่าเฮาบ่ฉีดมันก็บ่ได้กินน่ะเนาะ <laughs> อ่า
แม่นบ่ได้กินแล้วมันได้กินตั้งแต่ต้นมันพุ่นแล้ว
ครับ
กินตั้งแต่เป็นต้นมาพอแต่ใหญ่มาแล้ว
อืม
ออกฟักเขาก็ตบใบฉีดยาหนอนอีกรอบนึงอีกตบใบตบใบตบใบก็ฉีดยาหนอนอีกก็คือจบ
อื ม
แล้วจากมันก็สิลงฝักเฮาฉีดตอนนี้
อืม ครับ
เฮาฉีดตอนตบใบ
แล้วพอมันออกฝักนี่มันเฮาต้องใส่ปุ๋ยหยังบำรุงต่อไปบ่ครับ
ออกฟักนี่ส่วนมากบ่ใส่ดอกใส่แต่ตอนออกดอก ออกดอกนี่คือว่าพันออกฟักเขาใส่ก่อนเลย
อืม ครับ
ใส่แล้วก็แล้วบัดนี้
อืม
จบ3เทื่อ
ครับ อันนี้
บ่ได้ใส่
อันนี้ถือว่างามบ่ครับนี่
อันนี้ถือว่างาม
ถือว่างามแม่นบ่
ถือว่างามแล้วก็น้ำลงแป้งเขาบ่ได้ใส่หยังเลยอันนี้ต้นทุนน้อยที่สุดตั้งแต่เฮ็ดมา <laughs> ต้นทุนปลูกแค่ปลูก
<laughs> อ่า
ก็ฉีดยาหนอน
อ่า
ปุ๋ยว่าได้ใส่เพิ่มเม็ด รอบนี้งามของเขาอีหลีดอก
<laughs> เออเนาะเออดีดี
จ้ะ อันนี้งามงามงามอันนี้ถือว่างามที่หนึ่งแล้ว
ครับ
แต่มันบ่ทันแก่กว่านี้คันแก่กว่านี้มันสิใหญ่กว่านี้
อ่า
จ้ะ มันทันเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ผลผลิต2ไร่นี่ครับคิดว่าจะได้จักตัน
คิดว่านำความงามมันนี่นะ
ครับ
อาจจะได้อยู่ดอกไร่ละ3 ตัน
ไร่ละ3 ตัน
จ้ะ
2ไร่ก็
6 ตัน
6 ตัน
จ้ะตีไว้
อันนี้ได้คิดว่าได้แน่นอน
คิดว่าน่าสิได้ <laughs> ตามความงามตามหยังของมันคิดว่าน่าสิได้
<laughs> ครับ
ถ้าปกติเฮ็ดนำบ้านเฮาก็บ่เคยต่ำกว่า2 ตันนะ2 ตัน 5จังซี่ แต่ว่าความงามก็คือว่าซ้ำซุมื้อนี่นะ
ครับ
รอบนี้รู้สึกว่าจะได้ก็ได้3 ตันขี้คุยเอาไว้จักหน่อยแหน่
<laughs> ตลาดเขาไปขายยังไงครับ
อ๋อตลาดก็มีมาแม่ค้ามารับ ราคาขึ้นลงตามตลาด
เขามารับถึงบ้านเลยบ่ครับ
จ้าจ้าจ้าเอามารับถึงสวนนี่ล่ะ
คือเขาบ่ได้ไปขายตลาดใหญ่แม่นบ่เขา
บ่อันนี้เอาเข้าไปเขมรอันนี้ส่งไปเขมร
คือเขาขายส่งตลาดเขมร
ใช่ อันนี้คือเขามีแม่ค้าเขมรมาเอา
อ๋อเขามารับเลยบ่ครับ
ใช่แม่ค้าเขมรเขามาเอาไปลงกัมพูชา ไปกัมพูชาตัวนี้
ครับ
อันนี้เขาปลูกเขากัมพูชาเลย
เราเขาให้จังไดครับเขาให้ราคาจังได
แล้วแต่ตามตลาดซุมื้อนี่เขาอยู่ราคา7-8 บาท
ต่อกิโลบ่ครับ
ต่อกิโล
7 ถึง 8 บาทต่อ1กิโล
เขาเหมาอยู่น้ำสวนนี่นะ
คือปกติราคานี่ถือว่าดีป่ะ
ดีดีดีราคานี่ผ่านจ้าจ้าโอเคโอเค
ถือว่าโอเคอยู่แม่นบ่ ลงทุนเนี่ยเขาลงทุนหลายบ่จังลงทุน2ไร่เนี่ยครับ
ต่อไรอ่ะ 2 ไร่คันเป็นของลำบานก็ลงทุนหลายอยู่เด้
อืม
เพราะว่าต้องใส่ขี้ไก่นะมันจังจะได้เห็นผล
อืม
ลงทุนรอไร่ก็ อย่างไรหนึ่งก็ใส่ขี้ไก่100 ถุง
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยอีก2 รอบไป
แล้วอันนี้เขาใส่บ่นี่
อันนี้ว่าได้ใส่หยังเลยว่าได้เบิดหยังเลยลงทุนน้อยที่สุด
เนี่ย ที่เขาลงทุนมาเนี่ยครับที่
คือแค่ค่าเม็ด
ลงแค่เม็ด2ไร่นี่ใส่หลายบันได
อันนี้หมดแค่2 ห่อเอง หมด2 กิโลหมด1,000 กว่าบาท
อ๋อ 1,000 กว่าบาท นอกนั้นก็เป็นระบบน้ำแม่นบ่สายน้ำหยด
ระบบน้ำคือเฮาก็บ่ได้ในไรน้ำทุนเพราะมันใส่ได้หลายรอบ
อ๋อ
จังใช่เฮาลงทุนเทื่อนึงนี่ปลูกได้หลายรอบสินะก็เลยบ่ได้นับเป็นลงทุน
ครับครับ พวกสายน้ำยงน้ำหยดเนี่ยก็คือใส่ได้สองสามรอบเนาะ
เป็นปีน่ะเป็นปีอ่ะลงทุนเทื่อนึงสินะ
อืม เออก็เออก็ถือว่าลงทุนแค่นี้ถือว่าคุ้มบ่ครับ
คุ้ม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 
คุ้มเกินเลยแม่นบ่
คุ้มเกินเพราะเราบ่ได้เบิดปุ๋ยจังสินะ
<laughs> เออ อ๋อครับ
คุ้มเกินได้เท่าไหร่ก็โอเคสินะ
จังคนอยากปลูกข้าวโพดหวานเนี่ยครับ มีอย่างแนะนำเพิ่มเติมบ่
คันหน้าหนาวปลูกง่ายเด้อคันหน้าร้อนนี่แนะนำว่ายาก
แม่นบ่
หน้าร้อนนี่มันเฮ็ดบ่ได้ฝักใหญ่แหม
<laughs>
เออขนาดหนาวนี่ ปีนี้มันใหญ่สุคนน่ะ มันเฮ็ดง่าย แต่ข่อยเฮ็ดหน้าร้อนนี่ข่อยบ่ค่อยปลูกนำ
แม่นบ่
หน้าร้อนมันเฮ็ดโจนใส่ปุ๋ยปานใดมันก็บ่ใหญ่มันร้อนโพดบ่ก็จะบ่จัก
ครับครับ
มันก็ฝักน้อยมันก็ตลาดเขาก็บ่ค่อยมักสินะ
ครับ
หน้าหนาวมันสิได้ผลผลิตดีที่สุด
ครับครับผม
มันงาม มันบ่โรคก็บ่ค่อยหลาย
ครับ ครับ
ขนาดร้อนเชื้อราเชื้อหยังก็เต็ม อันนี้บ่มีหยังปลูกหน้าหนาวนี่มันดูแลง่าย
เดี๋ยว